จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 5 คู่ด้วยกันนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ก็ยังคงมีฟุตบอลให้ได้เลือกรับชมรับเชียร์กันอีกเพียบเช่นเคยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ทีเด็ดตัวอื่นนะครับสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มฟุตบอลของพวกเราได้นะครับที่ LINE @ตูน33บอกเลยว่าเป็นกลุ่มของคนที่มีใจรักฟุตบอลอย่างแท้จริงนะครับไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอล FA ครับนะครับคู่ของนิวคาสเซิลพบกับไบรตันนะครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 2:45 น.นะครับทั้งฝั่งของนิวคาสเซิลเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ามีสะดุดในช่วงระยะหลังๆนะครับพวกเขาชนะ 3 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลมา0-2นะครับโดยที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนมี 44 คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่ายังพอมีลุ้นในส่วนของพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับโดยเฉพาะแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าห่างจากพื้นที่ท็อป 4 อยู่เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นเองนะครับส่วนในศึกฟุตบอล FA คัพเกมรอบก่อนเนี่ยก็บุกไปเอาชนะทางฝั่งของเบอร์มิงแฮมซิตี้ได้3-2ต้องบอกว่าเป็นงานเกือบจะง่ายเหมือนจะไม่ง่ายนะครับแต่ก็สุดท้ายสามารถเอาตัวรอดมาได้นะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลนั้นก็ยังมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บปะปายนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขายังมีแนวรุกที่จัดจ้านอยู่เช่นเคยนะครับโดยที่ก็ต้องเช็คฟิตทางฝั่งของ ขอไปครับก็ต้องเช็คทางฝั่งของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ก็คาดการณ์กันว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่ก็พร้อมที่จะลงสนามนะครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างไบรตันนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าช่วงนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะคู่แข่งมา4เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของบอร์นมัธไปได้2-1นะครับโดยที่ทางฝั่งของไบรตันตอนนี้อยู่อันดับที่8นะครับมี43คะแนนก็ต้องบอกว่าในแง่ของทฤษฎีนั้นก็ยังพอมีลุ้นนะครับในส่วนของพื้นที่ยุโรปอยู่นั่นเองเพราะว่าพวกเขาตามหลังทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ 4 อยู่เพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นก็มีโอกาสที่จะลุ้นทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์นั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของไบรตันมีผู้เล่นบาดเจ็บปะปายนะครับตอนนี้พวกเขาก็เริ่มที่จะสามารถใช้งานนักเตะได้ค่อนข้างที่จะครบแล้วครับโดยที่แนวรุกก็จะนำทัพโดยคารุมิโตมะมียาคูบ้ามินเตรวมไปถึงชัวเปโดก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมนัดนี้นะครับในแง่ของส่วนในแง่ของ head to head คู่นี้นั้นก็เป็นทางฝั่งของไบรขออภัยครับเท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้2ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไปอีก1ครั้งโดยที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับพวกเขา เจอกันมาเพียงแค่นัดเดียวก่อนหน้านะครับผมก็เป็นนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านพ่ายแพ้ไป0-1ครับโจทย์คู่นี้นะครับนิวคาสเซิลเสมอเสียหายนะครับต้องบอกว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็ต้องการโมเมนตัมกลับมานะครับแต่ต้องบอกว่าทางฝั่งของไบรตันณเวลานี้ทำผลงานได้ดูดีเลยทีเดียวนะครับดูแล้วในช่วง90นาที มีโอกาสเสมอกันสูง หรือทางฝั่งของไบรตันอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์บุกไปเอาชนะได้เชียร์ไปที่ไบรตันได้เลยครับ ไปต่อกันที่คู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พวกเขาชนะแค่ 2 เกมเท่านั้นเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมด้วยกัน โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้ 3-2 นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหพวกเขามีปัญหาสุดๆนั่นเองนะครับกว่าที่จะเอาชนะมาได้เพราะว่าตั้งแต่ช่วง ปลายครึ่งแรกนะครับผมพวกเขาก็ต้องเสียทางฝั่งของแพทริกดอกูนะครับที่ต้องโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะไม่ได้ลงสนามอีกด้วยนะครับในส่วนของอันดับตารางในคะแนนนะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 14 นะครับมี 33 คะแนนเท่านั้นเอง ส่วนในศึกฟุตบอล FA ครับเกมรอบก่อนนะครับพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 2-1 นะครับโดยที่วันนี้นะครับพวกเขาก็อย่างที่บอกไปจะไม่สามารถใช้งานแพทริกดอกูได้นะครับที่ติดโทษแบนแล้วก็ตัวเจ็บเนี่ยก็ต้องลุ้นทางฝั่งของทอบบี้คอลลิเยอร์นะครับรวมไปถึง ทางฝั่งของคอบบี้เมนูนะครับว่าจะสามารถลงสนามได้ในเกมนัดนี้ได้หรือไม่นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้ถือว่าจัดทัพได้แบบค่อนข้างจำกัดมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งทีมของรูเบนอาโมริมครับส่วนทางฝั่งของฟูลแลม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าช่วงนี้ยอดเยี่ยมเอามากๆนะครับพวกเขาชนะถึง 4 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในเกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับในลีกในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะทางฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันได้ 2-1 นะครับโดยที่ทางฝั่งของฟูลแลมอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนมี 42 คะแนนด้วยกันนะครับส่วนในศึกฟุตบอล FA ครับเกมรอบก่อนนะครับก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะวีแกนแอตเลติกไปได้ 2-1 แม้ว่าสกอร์จะไม่สวยหรูนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็เข้ารอบมาได้นะครับฟูลแลมแทบจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับต้องบอกว่าวันนี้สามารถจัดทัพลงสนามเต็มสูบนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยครับส่วนในแง่ของ Head to Head นั้นเป็นแมนยูไนเต็ดที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของฟูลแลมนั้นชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับฤดูกาลนี้เจอกันมา 2 เกมแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดก็ชนะทั้งไปและกลับเลยนะครับโจทย์ข้อนี้นะครับแมนยูไนเต็ดเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับต้องบอกว่าแม้ว่าแมนยูไนเต็ดนั้นจะมีสถิติที่ดีกว่าฝั่งของฟูลแลมก็ตามแต่นะครับแต่ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ฟูลแลมก็ค่อนข้างเกินห้ามใจจริงๆนะครับคู่นี้มีโอกาสที่ 90 นาทีจะเสมอกันสูงมากๆแล้วอาจจะต่อเวลาไปถึงดวลฎีกาก็เป็นได้เชียร์ไปที่ทางฝั่งของฟูลแลมคิดว่า 90 นาทียันอยู่ครับไปต่อกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอูนิโอนเบอร์ลินพบกับโฮสไตน์คีนนะครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับทางฝั่งของอูนิโอนเบอร์ลินเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันโดยเป็นการแพ้มา 2 เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปโดนดอร์ทมุนด์ถล่มมา 0-6 นะครับโดยที่ทางฝั่งของอูนิโอนเบอร์ลินตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนมี 24 คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะหายใจหายคอปลอดภัยอยู่นะครับเพราะว่าห่างจากโซนตกชั้นอันดับที่ 16 อยู่ถึง 9 คะแนนด้วยกันนะครับส่วนสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าพวกเขามีตัวเจ็บไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะสามารถจัดทัพได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยสำหรับทางฝั่งของอูนิโอนเบอร์ลินครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างโฮสไตน์คีน 5 เกมหลังสุดในลีกนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายังคงย่ำแย่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะครับพวกเขาเสมอ2เกมแพ้ไป3เกมไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยในช่วงระยะหลังๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะไม่ชนะใครมา8-9 เกมแล้วนั่นเองนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา0-2 นะครับโดยที่ทางฝั่งของโฮสไตน์คีนยังคงจมบ๊วยอยู่นะครับมีเพียงแค่13 คะแนนเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะกลับไปยังลีกาทูเร็ววันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าสภาพความพร้อมของพวกเขานี่ต้องบอกว่าไม่สมบูรณ์นะครับโฮสไตน์คีนเป็นทีมหนึ่งที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า11ตัวจริงเนี่ยเป็นใครกันแน่เพราะว่าเจ็บกันตลอดเวลาแล้วก็เกือบจะทั้งซีซั่นด้วยนั่นเองนะครับส่วนในแง่ของ win probability เนี่ยเขาให้อูนิโอนเบอร์ลินเหนือกว่านะครับ58-19% ส่วนในแง่ของ head to head นั้นถ้าหากดูจาก head to head นะครับเอาเฉพาะเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของอูนิโอนเบอร์ลินเหนือกว่ามากมายเลยนะครับชนะ 4 จาก5นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของโฮสไตคีนไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับข้อสอบคู่นี้นะครับคืออูนิโอนเบอร์ลิน1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าทางฝั่งของอูนิโอนเบอร์ลินแม้ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงระยะหลังๆจะไม่ดีก็ตามแต่โฮสไตคีนใช้คำว่าไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นโอ้โหผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับดูแล้วอูนิโอนเบอร์ลิน1สกอร์การันตีลุ้นเม็ด2สบายๆเชียร์ไปที่อูนิโอนเบอร์ลินได้เลยครับไปกันที่ศึกฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอานะครับโรม่าพบกับโคโมคู่นี้คิกออฟกันในตอนเที่ยงคืนตรงนะครับทั้งฝั่งของโรม่าเจ้าถิ่น5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นช่วงนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะถึง4เกมด้วยกันแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกกัลโช่ซีเรียอาก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มมอนซ่าไปสบายๆ4-0นะครับโดยที่ทางฝั่งของโรม่าตอนนี้อยู่อันดับที่9ของตารางคะแนนมี40คะแนนด้วยกันโดยที่ห่างจากพื้นที่ท็อป 4 อยู่เยอะนะครับก็โอกาสในการลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกคงจะยากมากๆแล้วก็เป็นไปไม่ได้แต่โอกาสลุ้นในส่วนของคอนเฟอเรนซ์ลีกนั้นยังพอมีหวังอยู่นะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ก็จะไม่มีอาร์เตมด็อบบิกนะครับกองหน้าตัวเก่งที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ก็มีตัวอื่นทดแทนได้นะครับโดยที่วันนี้ก็จะนำทัพโดยทางฝั่งของเปาโล ดิบาล่านะครับก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมนัดนี้ส่วนทางฝั่งของโคโมของเชสฟาเบกัสนะครับ5เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นมาดีในช่วงระยะหลังๆนะครับก่อนหน้านั้นแพ้ถึง3เกมรวดนะครับแล้วก็มาชนะคู่แข่ง2เกมติดโดยเฉพาะเกมนัดล่าสุดนะครับถือว่าผลงาน masterpiece มากกับการเปิดบ้านเอาชนะนาโปลีไปได้2-1นะครับโดยที่โคโมตอนนี้อยู่อันดับที่13ของตารางคะแนนมี28คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของโคโมมีโอกาสได้อยู่ต่อนะครับในศึกกัลโช่ซีเรียอาหลังจากที่ขึ้นชั้นมาในฤดูกาลนี้นะครับโดยที่มีคะแนนห่างจากอันดับที่18อย่างเอมโปลีอยู่ถึง7แต้มด้วยกันก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่เป็นสถานการณ์ที่ สบายๆนะครับทั้งฝั่งของโคโมนะครับก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บในบางตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับผมแต่ก็ยังพอที่จัดทัพลงสนามได้เพราะว่าตอนนี้สภาพนักเตะเนี่ยที่เคยเจ็บมาแบบเยอะแยะมากมายเนี่ยก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงแล้วนั่นเองนะครับส่วนในแง่ของ head to head นั้นอ่ะขออภัยครับไปดูในแง่ของ win probability ก่อนเขาให้โรม่าเหนือกว่าพอสมควรนะครับ49 ต่อ 25%ส่วนในแง่ของ head to head คู่นี้เคยเจอกันไปเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นโคโมที่เหนือกว่านะครับแล้วก็โรม่าชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวโคโมชนะ 2 แล้วก็เป็นทางฝั่งของโคแล้วก็คู่นี้น่าสนใจตรงที่ว่าเจ้าถิ่นส่วนมากจะเป็นฝ่ายเอาชนะนั่นเองนะครับเกมนัดแรกที่เจอกันเนี่ยโคโมเปิดบ้านเอาชนะไปได้2-0 ข้อสอบคู่นี้นะครับโรม่า1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าแม้ว่าในแง่ของ head to head เนี่ยทางฝั่งของโคโมจะเหนือกว่า แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าคู่นี้ค่อนข้างที่จะเอียงไปทางฝั่งซ้ายก็คือเจ้าถิ่นมักจะเป็นฝ่ายเอาชนะ แล้วก็ฟอร์มการเล่นของโรม่าในช่วงระยะหลังๆ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวส่วนทางฝั่งของโคโมแม้ว่าจะชนะมา 2 เกมติดก็ตามแต่ก็ยังไม่น่าเชื่อถือแต่อย่างใดดูแล้วโรม่า1สกอร์การันตีลุ้นเม็ด2สบายๆเชียร์ไปที่โรม่าได้เลยครับปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับบาร์เซโลนาพบกับเรอัลโซเซดัดคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับทางฝั่งของบาร์ซ่าเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นยังคงยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมนะครับพวกเขาชนะถึง 4 เกมด้วยกันเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกโคปาเดเลก็เพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดไป4-4นะครับผมต้องบอกว่าเป็นเกมสุดมันมากๆนะครับเพราะว่าพวกเขาโดนนำไปก่อน 2 สกอร์ก่อนที่จะยิงได้ 4 ประตูรวดนะครับแต่ทว่าก็เกมรับดูจะมีปัญหาก็เสียอีก 2 ประตูนะครับโดนตามตีเสมอ ต้องบอกว่าบาร์ซ่านั้นก็พลาดที่ไม่สามารถเอาชนะได้นั่นเองนะครับส่วนในศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะ บุกไปเอาชนะลาสปาลมัสได้2-0 โดยที่บาร์ซ่าก็ยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับตอนนี้มี 54 คะแนนด้วยกันส่วนสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าถ้าไม่นับทางฝั่งของมาร์คอันเดสเตเกนเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีผลนะครับเพราะว่าวันนี้พวกเขาสามารถที่จะจัดทัพลงสนามได้แบบเต็มๆเลยนะครับสามารถจัดทัพใครลงก็ได้แต่ก็อาจจะมี rotation นักเตะบ้างปะปายเนื่องจากว่าเพิ่งจะลงมาสนามมาในช่วงเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของเรอัลโซซิดัดนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มก็ในช่วงนี้ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับพวกเขาชนะถึง3เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่2เกมเท่านั้นแต่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกโคปาเดเลนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดไป0-1นะครับโดยที่ในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนเกมรอบก่อนนะครับก็เพิ่งจะเปิดเกมนัดก่อนนะขออภัยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเลกาเนสไปได้3-0 โดยที่ทางฝั่งของเรอัลโซซิดัดอยู่กลางตารางนะครับอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนมี 34 คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าโซซิดัดนั้นโอกาสในการลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับดีที่สุดในฤดูกาลนี้อาจจะได้ไปเพียงแค่คอนเฟอเรนซ์ก็เป็นได้นะครับอาจจะไม่ได้ไปยูฟ่ายูโรปาลีกก็เป็นได้ในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับส่วนสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าวันนี้จะไม่สามารถใช้งาน นายเยบอาเกิดนะครับผมกองหลังที่เพิ่งดึงตัวมานะครับรวมไปถึงทางฝั่งของทาเคฟุสะคูโบะนะครับแนวรุกตัวเก่งทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่ติดโทษแบนทั้งคู่เลยต้องบอกว่าส่งผลกระทบแน่นอนนะครับสำหรับทางฝั่งของเรอัลโซซิดัดในแง่ของ win probability เนี่ยเขาให้ทางฝั่งของบาซ่าเหนือกว่ามากมายนะครับ69-12% ส่วนในแง่ของ head to head นั้นเป็นบาซ่าเหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โซซิดัดนั้นชนะนัดหนึ่งนะครับโดยที่เกมนัดแรกที่เจอกันในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนครับโซซิดัดก็เปิดบ้านเฉือนไปได้1-0 โจทย์คู่นี้นะครับบาซ่าต้องยิง 2 สกอร์นะครับต้องบอกว่าโซซิดัดขาดทั้งกองหลังตัวหลักนะครับที่เพิ่งดึงตัวมายืมตัวมาจากเวสต์แฮมนะครับรวมไปถึงก็แนวรุกตัวเก่งต้องบอกว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับส่วนบาซ่าดูจะมีความพร้อมมากกว่านะครับแม้ว่าเพิ่งจะบดมากลางสัปดาห์ก็ตามแต่ทั้งคู่ก็บดมาเช่นเดียวกันก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบสภาพร่างกายบาซ่าดูแล้วบาซ่านะครับ2สกอร์น่าจะยิงถึงสบายๆเชียร์ไปที่ FC บาร์เซโลนาได้เลยครับ5ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีไบรตันมีฟูลแลมครับมีอูนิออนเบอร์ลินมีโรม่าครับแล้วก็บาซ่าครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยครับที่ LINE @ตูนใส่3วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ